แก่เหนื่อยอายุเยอะแล้ว หกสิบห้า แล้ว หมอปอขอบอกว่าคนไข้หมอปออ่ะ แปดสิบสอง แล้วเขาก็หายเบาหวานมาแล้วนะคะ ฉะนั้นมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับอายุหรอกว่าเราจะแก่แค่ไหนหรือเราจะเป็นเบาหวานมานานแค่ไหน ถ้าหากว่าคุณตั้งใจดีแล้วชีวิตนี้คุณจะไม่เป็นเบาหวานอีกแล้ว ไม่ว่าอายุเท่าไหร่เป็นมานานแค่ไหนคุณก็สามารถทำได้ ให้เชื่อมั่นในตัวเองก่อนนะคะ ค่อยศึกษาความรู้ตามคลิปหมอปอทำตามหลักสามหัวใจสำคัญของการรักษาเบาหวานที่สาเหตุ ลดน้ำตาลได้อย่างยั่งยืนแล้วก็ไม่กลับมาเป็นซ้ำ หมอปอแนะนำนะคะ ให้เริ่มจากสิ่งที่เราสามารถทำได้ก่อน ค่อยๆปรับทีละอย่างวันละอย่างนะคะ อาจจะไม่จำเป็นต้องทำทีเดียวทุกอย่างพร้อมกัน ออกกำลังก็ค่อยๆ step ค่อยๆเริ่ม ฝึก weight training ท่าเดียวก่อนก็ได้ แค่ ห้า นาที สิบ นาที น้ำตาลก็ดีขึ้นแล้ว แล้วพอร่างกายคุณดีขึ้น น้ำตาลลดลง แข็งแรงขึ้น คุณก็จะสามารถออกกำลังได้เพิ่มขึ้นเอง และคุณจะภูมิใจในตัวเองนะคะ กับคนไข้ที่หมอปอดูแลมาตลอด ที่เขาก็ทำได้ได้ลดยาเบาหวาน แล้วก็กลับมาสุขภาพดีได้อีกครั้งหนึ่ง หมอปอก็เป็นกำลังใจให้นะคะ